กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับของอ้วนลอยฟ้านะครับ แล้วก็ผู้นิยมชมชอบพระเครื่อง ทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมได้นำ เอาพระที่ทรงคุณค่าของแผ่นดินสยามนะครับ หรือเขาเรียกว่า จักรพรรดิแห่งพระเครื่อง จะเป็นท่านใดไปไม่ได้นะครับ ต้องเป็น เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ องค์นี้เลยนะครับ นี่คือพระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ และยังถูกตีพิมพ์อยู่ในหนังสือด้วย และก็ถือว่าเป็นองค์ที่ พองามแล้วกันนะครับ สวยจริงๆนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้พิมพ์ทรงกัน หรือว่ามาอธิบายพิมพ์ทรงพอสังเขป ว่าทำไม นักเล่นหรือว่าเซียนพระแต่ละคนเนี่ย เวลาส่งรูปมาเนี่ย เขาดูแท้ดูเก๊ยังไง ทำไมมันง่ายจังวะ ทำไมตอบง่ายเร็วจังวะ ก็บอกเลยนะครับว่า มักคุ้นนะครับ ความมักคุ้น ความคุ้นตา ความชิน ก็เหมือนกับที่ท่านเนี่ย หลับตาเดินเข้าบ้านตัวเอง ถามคำแรกเลย ท่านเปิดประตูบ้านตัวเองมาเนี่ย ท่านจะรู้แล้วว่า ของสิ่งของอยู่ตรงไหนบ้างในบ้านท่าน พระเครื่องก็เช่นกัน ความมักคุ้นคืออะไร คือเราเห็นบ่อยๆ เกิดความคุ้นตา ความชินตา และเราเห็นสิ่งสิ่งนั้นบ่อยๆ ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียง และพอเห็นตัวจริงถึงมาเรียบเรียงได้ว่า พระแต่ละองค์นั้นๆมันแท้หรือว่ามันเป็นของทำเลียนแบบ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนักเล่นดูพระแป๊บเดียวดูเร็วๆ เก่งมาจากไหนวะ จริงๆไม่ใช่เลย บางคน ก็เก่ง ในแต่ละอย่างแต่ละสายงานที่ตัวเองรัก และก็รักในสายงานของแต่ละ คน บางคนก็เก่งอยู่แต่แต่ในองค์กรของแต่ละคน แต่บางคนเนี่ยก็เก่งอยู่ใน วิชาการ คำพูด หรือว่าในการศึกษาเรียบเรียงคำพูด หรือเป็นนักวิชาการคอยพูดสอนคน แต่ชีวิตจริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้น ชีวิตจริงเนี่ยมันต้องเห็นของจริงบ่อยๆ พระเครื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าสามารถจะเป็นมาเป็นวิทยาทานหรือมาเป็นวิชาการ ใช้ปากพูดและสอนแต่ละคนได้ ให้คนนั้นเป็นพระเครื่องได้ พระเครื่องเนี่ยเลยมีมนต์เสน่ห์ มนต์เสน่ห์ของพระเครื่องคืออะไร คือคุณต้องเห็นของแท้บ่อยๆนั่นเอง เขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์ของพระ นักวิชาการก็ไม่เท่าเซียนพระละกัน ผมกล้าพูดอย่างนี้ เพราะว่านักวิชาการเนี่ย มีแต่พูดบรรยายและก็บรรยายและก็บรรยาย ส่วนเซียนพระเนี่ยต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆปี นานๆปี นานๆเข้านานๆเข้า สั่งสมประสบการณ์นานๆเข้า จนมาเป็นเซียนพระนะครับ วันนี้ ผมเนี่ย ก็ถือว่าทั้งได้คุยได้พูดด้วย ได้ อธิบายด้วยว่าทำไมนักวิชาการกับเซียนพระเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร ผมไม่ใช่นักวิชาการนะครับ คือผม เห็นของแท้บ่อย ใช้ชีวิตประจำวันคลุกคลีอยู่กับพระเครื่องบ่อยมากๆ หรือใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับพระเครื่องบ่อยสุดๆ เขาเรียกว่า มันเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วม คุณต้องเห็นทั้งของแท้ของเก๊ คุณต้องเห็นของทำเลียนแบบ คุณต้องเห็น รูปแบบของแต่ละสิ่งของแต่ละอย่างนั้นๆ บางครั้งคนบอกว่าพิมพ์ก็ถูกเนี่ยที่คุณสอนมา ทำไมมันจะเก๊ยังไง มันจะแท้ยังไง อันดับแรกเลยคุณต้องรู้จักขนาดของพระเครื่องก่อน จำขนาดมันให้ได้ จำพิมพ์ทรงต่างๆให้ได้ ในพระแต่ละองค์นั้นๆ และสักวันหนึ่งคุณก็จะเก่ง อ่ะ เรามาเข้าประเด็นดูพิมพ์ทรงกัน วันนี้เทปพิเศษแล้วกัน ค่อนข้างที่จะออกไปนอกแนวนิดนึง แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ อยากให้เพื่อนๆ ไม่เสียตังค์โดยที่ไม่เคยเห็นของแท้มาก่อนเลย บางคนเล่นพระใช้หูฟัง ฟังตำนานเขาเล่ามา ฟังเขาเล่ามาว่าเป็นพระมรดกตกทอดมา อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นบ้านเก่าเสาโยก็ดี เป็นพระของคุณหลวง เนี่ยตกทอดมาถึงหลาน ถึงเหลนนามสกุลนู้นนามสกุลนี้ นามสกุลดังๆต่างๆนานา มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับ ที่มันจะมีจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะว่าที่พูดมาเนี่ยร้อยกว่าปีที่แล้ว ถ้าเล่ากันมาเนี่ยมันประมาณสี่ช่วงอายุคนแล้ว อย่าใช้หูฟัง ใช้ตาดู สัมผัสด้วยตา และท่านก็จะ พบความร่มเย็นเป็นสุข พระแท้ ตรงไหนก็ขายได้ สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทุกที่ นะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงนะ ค่อนข้างที่จะออกนอกลู่นอกทางไปนิดนึง แต่ผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วกัน เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยผมเข้าใจเลยว่าเล่นพระตามหนังสือ ดูตามหนังสือตามตำรา แต่ตัวเองไม่เคยเห็นของแท้เลย ไม่เคยรู้จักของแท้เลยว่ามันเป็นยังไง ขนาดเท่าไหร่ บางคนโอ้โหเอามาเท่ากล่องไม้ขีด บอกเนี่ยดูง่ายตำหนิตรงเป๊ะ คือคุณบางครั้งเนี่ยมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ย แต่ถ้า คุณไม่มีความรู้ในเรื่องพระ ไม่ใส่ใจในรายละเอียดของพระแต่ละองค์นั้นๆ เงินร้อยล้านคุณก็หมดแน่นอน คุณต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ จากเล็กไปหามาก และจากมากก็ไปมากอีก ต้องค่อยๆเก็บเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ประสบการณ์เนี่ยมันจะสั่งสอนทุกอย่างของในตัวคุณ ให้มันเป็นคุณ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีเหตุผลใด ไม่มีอะไรที่จะอยู่เหนือประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยว จากชีวิตจริงของคุณได้นะครับ อ่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ พระเครื่องนะ อันนี้ถือว่าเป็นเทปพิเศษนะ ที่ผมอยากจะอธิบาย อยากจะพูด ให้เพื่อนๆได้มันได้เห็นภาพว่า พระเล่นกันสิบล้านเนี่ย ไปบอกว่าเนี่ยตระกูลคุณหลวงเนี่ยเขาต้องการใช้เงิน เนี่ยเขาอยากจะขายล้านห้า ผมถามหน่อยสิบล้านขายล้านห้าเขาจะยอมเสียเงินแปดล้านห้าไปทำไม คุณไม่ได้มีบุญคุณกับเขา ไอ้แปดล้านห้าเขาจะให้คุณเพื่อพระเครื่องเนี่ย คนที่งมงายที่มันหลงไหลที่มันเจอของเก๊เนี่ย เพราะมันมาจากความโลภ ความโลภมันครอบงำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยบังตา มันมืดมนไปหมดเพราะความโลภของแต่ละคน แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะ ถ้าพระล้านหนึ่งไปขายได้ล้านห้าล้านห้าหมื่นอย่างเงี้ย ผมเชื่อ พระสองล้านไปขายได้สองล้านสอง สองล้านหนึ่ง ผมเชื่อ แต่พระสิบล้านจะมาขายคุณล้านห้าทำเพื่อ จริงไหมล่ะ มันมัน มันเป็นหลักวิชาการแบบง่ายๆอ่ะ ความโลภเป็นครอบงำ ถ้าเราอยู่เหนือความโลภเมื่อไหร่แล้วก็ชนะเมื่อนั้น ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้คิดนะครับ วิเคราะห์แยกแยะนะครับ คิด วิเคราะห์แยกแยะนะครับ จำไว้นะครับ ต้องดูด้วยตา อย่าใช้หูฟัง อย่าฟังเขาเล่าว่า เขาบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้ ศึกษาอย่างเดียวเท่านั้นที่คุณจะชนะ และคุณจะผ่านอุปสรรคไปได้ มาวันนี้มาเรียนรู้ว่าพิมพ์วัดระฆังพิมพ์ทรง วันนี้ออกนอกเรื่องไปนานมากเลยอ่ะ แต่อยากจะบอกไง อยากจะบอกว่าพระแท้มันหายากจริงๆ ไม่อย่างนั้นมูลค่าไม่องค์เป็นองค์ละสิบสิบล้านหรอกครับ อ่ะ มารู้มาเรียนรู้นะ พิมพ์ทรง พระวัดระฆังเนี่ย หรือว่าสี่เหลี่ยมชิ้นควักเนี่ยที่เขาว่ากันเนี่ย ท่านดูนะ พิมพ์ทรงเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะละเอียดเรียบร้อย นะครับ ฐานเนี่ยเป็นฐาน บางองค์ตรงเนี้ย ฐานสำเภาขึ้นเป็นแท่งเลย องค์เนี้ยเคยมีการลงรักมาแล้วก็ผ่านการ ก่อรักออก แต่คนโบราณเขาเก่งนะ เขาเอารักออกได้เก่งมากเลยนะ นี่เห็นไหม บางคนเนี่ยพลิกหลังมาก็สามารถรู้ได้แล้วว่าพระองค์นี้เก๊แท้ นะครับ เนี่ยซุ้มผ่าหวายขึ้นมา สะบัดสะบัดตรงนี้เล็กน้อยนะครับ อกเนี่ยจะใหญ่ ไหล่ขวาเนี่ยขององค์พระเนี่ยจะสูงกว่าไหล่ซ้ายนะครับ มือตรงนี้สวัสดสะบัด ตรงนี้จะเป็นแข้งๆเลย นะครับ และเพื่อนๆจำไว้นะ ไปดูแทบทุกองค์เลยนะ ตรงนี้จะสูงฝั่งนี้นะ เนี่ยฝั่งนี้จะสูง ฝั่งนี้จะสูง ตรงกลางจะต่ำ และเป็นทุกองค์ นะครับ แล้วก็ รอยแกะของแม่พิมพ์ รอยแกะของบล็อกในซุ้มระฆังเนี่ย ตรงนี้จะต่ำ ข้างนอกจะสูง นะครับ เห็นได้ชัดเลย นี่ขนาดว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้ ตรงเนี้ย หรือว่าม้าก้านกล้วย ที่ผมผมเรียกว่าม้าก้านกล้วยแล้วกัน จะมีแบบ เป็นจะงอยจะงอยตรงเนี้ย เหมือนกับม้าก้านกล้วย ตรงเนี้ยเป็นส่วนที่ลึกมากๆ ที่เวลาสึกยังไงตรงเนี้ยก็ยังคงอยู่ นะครับ เราก็ไปเอียงดู นะ เอียงดูกัน เห็นไหมตรงเนี้ย จะเห็นได้ชัดเลย และฐานล่างนี่นะ จะเห็นเลยว่าเนี่ยมีการลงรัก ฐานตรงเนี้ยคือปลายแหลมแหลม บางองค์ฐานขยับขยับเนี่ย เล็กน้อยเล็กน้อย ก็สามารถบ่งบอกถึง ความเก๊แท้ได้แล้วนะครับ ในส่วนที่ ฐานที่ขยับนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เป็นพระที่ เนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยทีเดียว นะครับ และเป็นวัดระฆังฝั่งเดียว ไม่มีสองคลองสามคลอง จำไว้นะครับ วัดระฆังก็คือวัดระฆัง บางขุนพรหมก็คือบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยเรามาพลิกดูนะครับ เห็นไหม ดูเกศดิ นะครับ จรดขึ้นไปยันซุ้มเลย ทำให้ มีความสวยงาม พระเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยเลยทีเดียวนะมาพลิกหลังดู นี่ เนี่ย ข้างหลังเนี่ยบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างมากๆ ท่านเห็นไหมว่า เนี่ย การปีของเนื้อหาของมวลสารเนี่ย ที่มันปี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 เนี่ย ของเลียนแบบเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะ ไอตัวปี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 เนี่ยด้านหลังเนี่ยเห็นไหม เนี่ย และที่ท่านเห็นดำๆเนี่ย เกิดจากการที่เขาได้นำลักออกไป ทำให้ พิจารณาง่ายและพระค่อนข้างที่มีความสวย เดี๋ยวเรามาเอียงข้างดูนะ เนี่ยเห็นไหม ด้านข้างเนี่ย ที่เป็นหลุมๆหลุมๆเนี่ย เพราะว่า เชิงช่างในยุคนั้นเนี่ย เขายังไม่สามารถที่จะนำลักที่มันอยู่ในรูในร่องเนี่ยออกได้หมด จะเห็นได้ว่าพระองค์นี้มีการลงรักจริงๆ เพราะว่าลักเนี่ยมันได้เข้าไปฝังอยู่ใน ร่องหลุมหรือว่า ด้านข้างขององค์พระ อ่ะพลิกอีกข้างหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ท่านจะเห็นได้เลย ว่า จะมีการ เนี่ยมีร่องๆยุบๆอยู่ที่องค์พระ นะ จะมีร่องรอยอยู่ที่องค์พระเป็นร่องยุบยุบยุบ ทำให้ พิจารณาง่าย ดูและก็เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนงง นะครับ เอามาดูด้านบน พอขึ้นมาด้านบนปุ๊บ จะเห็นไหมครับว่า ด้านบนเนี่ย ยังมีการลงรักอยู่เลย เพราะว่าเชิงช่างโดยโดยแท้สมัยก่อนเนี่ยเขาลอกเนี่ยเขาลอกจากข้างหน้าข้างหลัง เพื่อความสวยงามของพระแต่ละองค์นั้นๆนะครับ เห็นดูนี่ดูด้านล่างเห็นไหม นะ ด้านล่างเนื้อจัดมาก เพราะว่าอะไร พระเนี่ยเวลามีการห้อยเนี่ยเขาห้อยจากข้างบนลงมาข้างล่าง ซึ่งอยู่ในตลับ เหงื่อเนี่ย ก็จะไหลลงมาอยู่ข้างล่างทำให้พระด้านล่างเนี่ย เนี่ยพระด้านล่างตรงนี้เนี่ย จะมีเนื้อจัดมากกว่าด้านบน เพราะว่า พออยู่ในตลับเหงื่อมันไหลลงมาข้างล่าง ตรงด้านล่างบางองค์มันก็จะเน่าๆเลย เนื้อจะจัดจ้านมากๆ แต่ส่วนด้านบนเนี่ยจะไม่ค่อยจัดเท่าด้านล่าง อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ ที่ใครหลายๆคน ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ วันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษและก็เป็นคลิปพิเศษจริงๆ ที่ผมได้พูด ว่าอย่าให้ความโลภครอบงำ อย่าให้ความโลภ มาครอบงำจิตใจของเพื่อนๆ เพราะว่าความโลภเท่านั้นที่จะทำไปสู่ ความหายนะนะครับ พระสิบล้านเขาไม่มีความจำเป็นเลยที่จะมาขายท่านล้านห้า เพราะว่าท่านก็ไม่ได้มีบุญคุณกับเขา อยากจะรู้ว่าเก๊แท้ ไปให้สมาคมดู ไปออกบัตรสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ลองไปออกกันดู ได้รับความมาตรฐานแน่นอน ถ้าแท้รับประกันได้ว่าขายได้แน่นอน และขายได้จริง แต่ไปออกด้วยตัวเองนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เริ่มมีบัตรปลอมแล้ว ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ฝากไปถึงเพื่อนๆแฟนเพจ เอฟ ซี ของผมนะครับ ผมไม่อยากให้ ทุกคนเนี่ย โดนของทำเลียนแบบ หรือว่าโดนพระเก๊ ผมอยากจะให้ พระเนี่ยเล่นกันแบบแพร่หลาย และก็เป็นกันทุกคน ยิ่งคนเป็นเยอะๆยิ่งดี สาเหตุมีแค่ประเด็นเดียว ทุกคนเป็นหมดพระยิ่งแพง ถูกไหม เหมือนกับทอง เหมือนกับเพชร ใครดูเป็นก็กล้าซื้อ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ว่า อย่าให้ความโลภครอบงำจิตใจของเรา แล้วก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ที่ผมเคารพรักนะครับ ด้วยพระคาถาชินบัญชรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ผมท่องทุกวันทุกคืนนะครับ แผ่บารมีไปถึงเพื่อนๆนะครับ ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกทางนะครับ ด้วยอำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาชินบัญชร และ อย่าลืมติดตามผมทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครอง Facebook ส่วนตัวผม อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครอง เพจร้านนะครับ อย่าเข้าไปลืมติดตามกัน จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ ร้านคุณพระคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้า แล้วก็ TikTok ผมด้วยนะครับ เข้าไปติดตามกันทุกช่องทางนะครับ และหวังไว้อย่างยิ่งนะครับ ว่าเพื่อนๆจะพบแต่ความสุขนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ แล้วก็ได้ครอบครองพระวัดระฆังกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับ